จากรูปนะครับท่านผู้ชมในรูปนี้นั้นนะครับเรามาพิจารณากันดีๆนะครับหนึ่งเลยคืออยู่ในมุมที่เม็ดหรือเบี้ยหงายนี้ตรงมุมนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ไล่ง่ายจะสังเกตว่าดำเนี่ยใช้เรือนะครับใช้เรือในการกดขุนอยู่เพื่อดึงไม่ให้ขุนขึ้นไปนะครับถ้าเกิดขุนขึ้นไปเม็ดจะถูกกินฟรีนะครับหรือเบี้ยหงายจะถูกกินฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะครับขาวต้องวางกลยุทธ์นะครับเพื่อที่จะนำขุนขึ้นไปตานี้นะครับนี่คือจุดหมายของขุนนะฮะทีนี้จะเดินอะไรดีครับขาวก่อนเดินเราต้องรู้จุดหมายนะจุดหมายคือขุนจะไปตานี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างจังหวะให้ขุนนะครับโดยการที่ทำไงก็ได้ให้เรือเขานะครับเรือของเขามาอยู่ที่ตานี้นะแล้วเราแล้วขุนเนี่ยจะมีจังหวะที่จะติดนะครับแล้วทำอย่างไรล่ะอ่าเรารู้จุดหมายละเมื่อเรามีจุดหมายเราก็เดินเราก็สร้างแผนขึ้นมานะในตาเดินนี้นะครับเรือขาวนะครับเออเท่าที่ผมมองนะครับดีที่สุดมีสองตาครับคือตานี้กับตานี้เนี่ยฮะดีที่สุดแล้วนะครับถ้าตานี้นะครับก็เพื่อที่จะผูกเม็ดไว้แล้วนำขุนขึ้นไปในภายภาคหน้านะฮะหรือตานี้ก็ได้นะฮะตานี้ก็เพื่อยึดพื้นที่ช่วงนี้นะครับทำให้เรือเขาเรือเขาเนี่ยไปได้น้อยนะครับเรือเขามีตัวเลือกน้อยเพราะว่าเรือของฝั่งดำนั้นไม่สามารถที่จะทิ้งคลองได้เลยนะฮะสมมุติถ้าไปนะครับขุนเข้าทันทีนะฮะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรือดำจะมีตำแหน่งวางได้แค่สามตานะครับสามตาก็คือตานี้ตานี้ตานี้นะครับสามตานี้เท่านั้นผมถึงบอกว่าเรือตาเดินออกไปของฝั่งขาวเป็นตานี้กับตานี้นะครับที่ดีนะเออในจังหวะนี้ในจังหวะนี้ผมเลือกเป็นตานี้แล้วกันนะครับจังหวะต่อไปฝั่งดำเดินอะไรนะครับฝั่งดำเดินดีที่สุดได้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับก็คือการเดินขุนขึ้นมานะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่เดินขุนขึ้นมานะครับขุนของขาวจะไปนะครับเพราะฉะนั้นเดินตานี้ดีที่สุดนะครับเมื่อดำเดินตานี้แล้วขาวเดินอะไรต่อดีนะครับยังไม่บรรลุจุดหมายนี่ในเมื่อเราจะบังคับให้เรือเขามาอยู่ที่ตานี้นะฮะเพราะฉะนั้นขาวเดินตานี้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะครับดูให้ดีนะครับตำแหน่งต่อไปเป็นตาที่ทำให้ชนะเลยเนี่ยการเดินเรือตานี้นะครับจะสังเกตว่าฝั่งดำนั้นจะเหลือตำแหน่งที่จะนำเรือไปวางได้แค่ตาเดียวนะครับก็คือตานี้นะฮะย้อนกลับไปก่อนถ้าไม่เดินเรือฝั่งสีดำดันไปเดินขุนจะเกิดอะไรขึ้นนะเช่นไปเดินขุนไปตานี้นะครับขาวจะโจมตีทันทีเดินขุนขึ้นไปเลยนะทิ้งเม็ดตัวนี้เลยนะครับทิ้งเลยนะถ้าดำกินก็จะโดนรุกนะครับแล้วก็ลุกจนนะครับทีนี้กลับมาที่ตาเดินที่ถูกต้องนะฮะฝั่งดำต้องเดินเรือเท่านั้นนะครับก็คือเดินไปตาเดียวเลยเนี่ยตานี้ตาเดียวทีนี้เป็นจังหวะของขาวแล้วนะครับเข้าแผนแล้วขาวต้องตีรุกไปก่อนนะฮะขุนต้องลงตรงๆนะครับถึงจะดีที่สุดขาวเดินมีจังหวะที่จะเดินขุนมาติดเรือนะฮะมาถึงมูฟนี้นะครับมาถึงมูฟนี้ทางฝั่งสีดำนะครับมีสองทางเลือกนะครับระหว่างหนึ่งลงมาครับกลับไปทางขวานะฮะเดี๋ยวเรามาดู ทางเลือกที่เดินลงมาก่อนนะครับเดินลงมาขาวมีจังหวะในการเอาเม็ดไปแล้วนะฮะทีนี้ดำไปทางขวาก็เสียเวลาแล้วนะฮะถ้าจะไปก็ไปตั้งแต่แรกเมื่อกี้จะดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมาทางซ้ายนะฮะถ้าไปตีลุกหลังเสียเวลาอีกครับเหมือนยิ่งเร่งให้ขุนเขาขึ้นนะครับขุนไปดำวางตำแหน่งไหนไม่ได้เลยนะครับตำแหน่งที่ดีที่ดีที่สุดคือกอไก่แปดนะฮะเพราะว่ามีแต้มศอกกลับอยู่นะครับอ่ามาถึงมูฟนี้ฝั่งขาวสามารถเลือกเดินได้สองแบบนะครับชนะทุกแบบนะฮะจะมาช่องนี้ก็ได้หรือมาช่องนี้ก็ได้นะครับแต่ช่องนี้จะเร็วกว่านะฮะอ่ะลองดูปึ้งไปช่องนี้นะครับดำตีรุกนะครับถ้าเกิดขาวหลงกลนะครับขึ้นไปแบบนี้นะจะโดนฝั่งดำนั้นกินเม็ดนะครับแล้วเสมอทันทีนะฮะเนี่ยกินแยกนะครับแล้วถ้ามาจังหวะนี้ล่ะถ้ามาจังหวะนี้ฝั่งดำก็ตีรุกอีกเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นตาที่ถูกต้องของขาวคือตานี้ครับดำทำอะไรไม่ได้เลยนะสังเกตไหมครับเดินอะไรไม่ได้เลยต้องตีรุกอย่างเดียวนะฮะฟังครับดำก็เดินอีกอะไรไม่ได้อีกเช่นกันนะครับเดินขุนก็แย่นะถ้าเดินขุนก็เดินขุนเข้าไปเนี่ยถ้าเดินขุนมานะครับฝั่งสีขาวเดินขุนเข้าไปเห็นไหมแย่เลยฮะแพ้เลยนะลุกจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะครับฝั่งสีดำต้องเดินเรือนะครับเดินเรือขาวเอาเม็ดรุกนะครับบังคับให้ดำใช้เรือตัดนะครับกินเนี่ยครับไล่ไล่ไปจนอยู่แล้วครับสิบหกทีอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูท่อนแยกอีกนะครับในจังหวะนี้นั้นเมื่อกี้นี้เราขึ้นไปทางนี้นะครับเห็นแล้วว่าเป็นไงทีนี้เราจะลองมาทางนี้ดูบ้างนะครับถ้ามาทางนี้ปุ๊บฝั่งสีดำจะเดินอะไรครับถ้าฝั่งสีดำเดินเรือมาแบบนี้จนเลยนะฮะยืดลุกจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่สมควรเดินเรือมาตานั้นนะครับดำจะเดินได้สองแบบนะครับหนึ่งคือเดินเรือลงมากับเดินขุนไปนะครับซึ่งเหมือนกันนะครับผลลัพธ์สุดท้ายผลลัพธ์เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกรณีเดินเรือลงมานะฮะฝั่งขาวใช้เม็ดตีลุกขุนดำไปนะฮะขุนขาวตามนะครับในจังหวะนี้ถ้าเกิดดับเดินเดินขุนนะครับผิดนะฮะเปิดลุกยิ่งตายเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นั้นดีที่สุดคือเอาเรือตีรุกครับขุนติด เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะต่อไปนั้นสังเกตว่าขุนดำนั้นขัดโดนถูกขัดอับอยู่นะครับดำแต้มที่ดีที่สุดคือแต้มนี้ครับต่อเรือให้เรือกินฟรีๆไปเลยนะฮะจะได้อับนะครับฝั่งขาวต้องแก้ด้วยการเอาหลบมาที่ตานี้นะครับฝั่งดำไม่ยอมอีกไล่ตามอีกนะครับตาที่ดีที่สุดของขาวคือเปิดเม็ดมาบังไว้นะฮะอ่ามาถึงรูปนี้แล้วนะครับเริ่มเข้าแต้มจนแล้วเนี่ยเริ่มจะมีจังหวะนะครับตาต่อไปของดำนั้นมีสองทางเลือกนะครับไปทางขวามือกลับมากดขุนนะครับทางที่ดีที่สุดคือเดินออกมาเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดมากดจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดมากดกดนะฮะขาวยืดมาทีนึงครับเห็นไหมฮะไม่งั้นจะลุกจนแล้วนะฝั่งดำต้องรีบเดินขุนมานะครับฝั่งขาวเดินเรือยืดมาทีเดียวแบบนี้จนหมดนะครับฝั่งสีดำเอาเรือกลับไปช่วยไม่ทันนะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจนเร็วนะครับไม่สมควรเอามากดเราต้องศึกษาทั้งแต้มลุกและแต้มรับนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นั้นดำก็ควรเอาออกไป นะครับออกไปขาวได้จังหวะยืดมาหนึ่งทีนะครับนะดำจะเอาเรือกลับไปก็ได้หรือจะเอาขุนกลับมาติดก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับอ่ะกรณีเอาเรือกลับไปนะครับขาวก็เดินเม็ดมายึดพื้นที่ไว้แบบนี้นะผู้ชมจะเห็นว่าเรือลำนี้ไม่สามารถทิ้งคลองได้แล้วนะครับทิ้งคลองปุ๊บโดนเรือลุกจนเลยนะฮะอ่าเหมือนกันนะอ่าแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเดินขุนมาติดนะครับขาวเดินแค่นี้ครับเดินลงมาแบบนี้ดำทำอย่างไรล่ะตาต่อไปถ้าเกิดไม่เดินเรือมากันไว้นะครับจะโดนเม็ดไม่เดินเรือมากันตานี้นะครับจะโดนเม็ดตัวนี้ครับรุกลุกนะครับแล้วก็เอาเรือรุกจนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินเรือมากันตานี้ไว้ก่อนเนี่ยแต่ขืนกันยังไงก็เสร็จอยู่ดีครับฝั่งขาวรุกครับพอมาถึงรูปนี้แล้วจนหมดฮะจะสังเกตว่าขุนของดำนั้นถูกขัดอับนะครับแต่ว่าเรือของดำนั้นไม่มีจังหวะที่จะกินรุกนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะก็เดินได้แค่นี้ครับทิ้งคลองไม่ได้เลยถ้าเกิดออกมานั้นโดนเรือลุกจนเอ่อรุกจนนะครับขาวมีจังหวะเอาเรือมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเพื่อเตรียมรุกในตำแหน่งนี้นะครับแก้ไม่ได้ครับจนหมดไม่ว่าจะเดินไปตาไหนก็จนหมดนะได้ตาที่ดีที่สุดผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นตานี้นะเนี่ยหลอกเผื่อคู่ต่อสู้แบบอยากกินเนี่ยกินแล้วก็เสมอเลยนะอ่ะก็จบไปในสอง สองกรณีแรกนะครับเออกรณีแรกคือเขาเดินเรือลงมาเนี่ยต่อมามาดูกรณีอีกกรณีหนึ่งครับถ้าเกิดเขาเดินเรือไปทางขวาละเอออันนี้มีแต้มน่าสนใจขาวก็เดินเม็ดขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเกิดเดินขุนขึ้นไปเนี่ยโดนลุกโดนกลับมากดอีกนะครับเสียเวลาเดินเม็ดขึ้นไปฮะตาที่ดีที่สุดของดำนะครับคือในจังหวะนี้นะครับเดินเรือไปนะครับมีจุดหมายที่จะเอามาต่อตรงนี้นะครับต่อเรือออกนะฮะ ขาวก็ต้องเดินเม็ดไปตานี้ครับเพราะเกิดถ้าเกิดมาต่อเนี่ย ขาวก็ตีลุกนะครับจะทำให้กินเรือนะฮะเพราะฉะนั้นดำจะต่อไม่ได้นะครับดำก็ต้องเดินลงมาเพื่อไม่ให้ขุนขึ้นนะครับอ่าตรงนี้สำคัญนะครับทำยังไงเอาเม็ดลุกไปทีครับขุนดำติดนะครับทีนี้จะเอาขาวมีจุดหมายที่จะเอาขุนขึ้นก็ต้องเอาเม็ดลงมารับครับดำในจังหวะนี้มีแต้มนะเดี๋ยวผมจะบอกนะเดินยึดคลองตรงนี้ไว้ก่อนเนี่ยขุนขึ้นไปนี่ครับจังหวะนี้สำคัญนะครับผู้ชมถ้าไปฝึกก็ต้องจำให้ดีนะในจังหวะนี้ถ้าเกิดขาวเดินขุนขึ้นไปแพ้ทันทีนะครับอ่ะถ้าเดินขุนขึ้นมาอย่างนี้แพ้ทันทีเออเสมอนะครับไม่แพ้เสมอทันทีนะครับโดยที่ดำมีแต้มเจ็บๆคือแต้มนี้ฮะเห็นไหมฮะถ้าไม่ว่าขาวจะไปตาไหนต่อไม่เลิกครับต่อไม่เลิก เพราะฉะนั้นตาที่ตาที่ขาวจะไปได้คือตานี้ครับถ้ามาตานั้นปุ๊บดำกินเลยฮะเสมอทันทีนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นในจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับขาวถ้าขึ้นมาตานี้เสมอนะครับตาเดินที่ถูกต้องคือเดินเม็ดลงมาฮะอ่าทีนี้มาถึงจังหวะนี้แล้วนะครับทรงก็จะเหมือนเดิมครับคล้ายๆเดิมนะครับไม่ว่าดำจะเดินอะไรก็แย่ไปหมดนะฮะเดินเรือขุนก็ขึ้นนะครับหรือเดินขุนติดก็ขึ้นอยู่ดีครับนะเพราะฉะนั้นแต้มเดียวกันเนี่ยอ่ะจังหวะต่อไปเป็นจังหวะของดำนะครับดำต้องมากันคลองนี้เอาไว้ก่อนนะฮะจากนั้นฝั่งสีขาวเดินเม็ดขึ้นไปดำไม่รู้ทำอะไรนะฮะตอนนี้ทิ้งคลองก็ไม่ได้นะฮะทิ้งคลองนี้โดนลุกเรือลุกจนนะครับเพราะฉะนั้นดำจะทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้อ่ะถ้าเป็นรูปนี้ปุ๊บก็เข้าเหมือน step เดิมครับก็ลุกเข้าไปฮะแล้วก็เอาเรือออกมาดำทิ้งคลองไม่ได้เช่นเดิมเนี่ยขาวไปฮะอ่ะมาตอนนี้แล้วนะครับไม่ว่าเรือจะไปตาไหนก็ เหมือนเดิมหมดนะฮะจนนะครับสรุปแล้วนะครับจากรูปที่เขาแข่งขันกันนะฮะจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ